สวัสดีค่ะ
อู้ ขอละนายเอา
ป้าอูชาแนลค่ะ อันหาหมองกินเขาวกับบ่ได้ค่ะยายกันไปกลับมาอยู่เอาลงมาตารางหั่นฝนตกห้ามบานฝนไล่
ราชวาสิสิเตอันนี้ของลูก
ใช่ละป้าแจ๋วบาดเมืองสุดเล่า
อ่าสวัสดีค่ะ
เอาเอาคือขาวดำคือกัน
เอาคือใส่พ่นให้กันจ้ะ
กำลังย้ายกลับ อันเขาไปในร้านปลารุ่นค่ะ ฝนคือมาจากสี่เนาะที่แรกว่ามันสิผิวค่อยๆค่ะ
ปลาตัวตั้งแต่ตัวใหญ่
ร้อยสามสิบบาท
ตัวก็ไป
อันมื้อนี้ก็ได้ส้มตำกับปลาเผามาสู่หมู่กินค่ะใส่โตปลาเอ
ปลาเผาค่ะเดี๋ยวย้ายหม้องก่อน
อ อันมาจอดอยู่นี่จักโดนมาไดล่ะฮะก็ได้กินค่ะปลาเผาร้านนี้ มายามใดอั่นมีปลาอยู่เด้ แต่ว่ามีเจ้าของเบิดแล้วนะค่ะคุณค่ะ พนักงานเซ็ตโต๊ะ
สวัสดีค่ะกำลังเตรียมสถานที่
อันใหญ่ที่แรกตั้งไว้นี่ว่าออกไปพุ่น
ตั้งมาหินอ่อนข้างนอกคนละลิ้น
มันจะสิเบิดกันนะท่านค่ะย่อออกไปพุ่นหม่องที่สองฝนฝนห้ำค่ะบันย่อกลับเข้ามานี่หม่องที่สามนี่คือสิแล้วเลยอยู่ค่ะบันคนสวยยังล่างยางตากฝนมาค่ะ
เออ
โอ้นำก้นกันมาพร้อม ผู้หนึ่งปั่นจักรยาน
โอ้โห
เออ ซุ่มหลาย
รูปไร
คุณค่ะอายบันอายปั่นจักรยานน้ำกลนอากาศก็ล่มล่มล่มแห้งๆ
เอาอีหยังแนวค่ะตำปลา
หนาวหนาวเย็นเย็นๆค่ะฝนตกไปปล่อยๆพร้อมบัน
ก็สิหิวแห้งเนาะ
เอา
ก็สิหิวแห้งเนาะซื้อมาสองโคกพุ่น
ว่ามันเด็กหน่อยนะบัน
มาหาตุ้ยพอดี
ไปโรงเรียน
บักลา
ไปใส่จ้าเตีย
บักลาสิไปโรงเรียนบ่ลูก ลูกชายสิไปโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับมาขอเงินแม่ครับวันนี้
มาขอเงินแม่ไปโรงเรียนมาทัน
เงินเงินจะล้างตู้เย็นบ่
คือคือเด้อเนาะค่ะ
เงินจะล้างตู้เย็นน่ะเด้อเตีย
มื้อน้อยพายกระเป๋าคือสิไปโรงเรียนอีหลีเด้อ
กระเป๋าหน่อย
มามากินข้าวกินข้าวเช้าแล้วบ่เนี่ย
กินแล้วครับกับปุ่นปลาเจ้าไป
เออ เสียบ่ละตุ้ย
อืม
แซ่บอยู่เดิ
มันเข้มเป็นเข้มบ่
ว่าโอเค
ปนกับปนผักปนเนี่ยปนบ่มีผักบ่เศร้า
อามอามพากินข้าวเช้าอยู่
ปนในพยาการก็บ่ได้กินผักใครอยากผักหาเองเด้อสนเอาแม่นบ่ล่ะ
โอ้เป็นตานาย
เอาซาเขียวคือตะเสียบแต่แม่อย่าล้วน
อ้าว
จะกินซาเขียวได้ผ่านเนี่ย
อุ้ยมีไข่พร้อม
เอาอีหยังปลาไข่สมบ่
ไข่ปลา
ปลาเอ้ย
เอาเขาเจ้าคือไก่ไข่
สุกบ่
สุกอยู่ตัวจ้า
พอดีแล้วเผาไปบ่แล้วเขาเจ้าสั่ง
เลี้ยงอยู่หันเกือบสิบโตวว่างตัวหนึ่ง
อืม
หมอเพิ่นสั่งไว้แล้ว
เกือบบ่ได้กิน
ต้องถูกดีป่ะ
เอามา
กินด้วย
เอามา
เนี่ยใช่เนี่ยใช่ยังว่าขาอันกินน้ำฟรีอยู่
เออ
โอ้
ผมไปหาตัวมีเอฟซีซื้อน้ำให้ฟรีป่ะแม่
นี่ค่ะน้ำจิ้มมันอู้ยบักถั่วเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย
โอ้
ลงยังห่างพัก
ส้มตำส้มตำแต่ว่าอันนี้เนาะค่ะ
ต้องคนละผ้าแดงเดียวค่ะ สมบัติพักแพงค่ะเมื่อนะ
ผักแพง
จะว่าอัน
เดี๋ยวมันบ่ซูมอย่าเอามาไก่หลาย
จะว่า จะว่าแบ่งเครื่องกันกินเอาเด้อสนอง
กินผู้ละใบ
สีกเอา
มูลเกิน โอ้ได้คลิปเมื่อไหร่สดอ่ะ
ถ่ายคลิป เอาป่าลูน
สวัสดีค่ะ
ฮากะว่างค่ะ ส้มตำปลาอูก็ซื้อมาสองถุงหมดเลยค่ะก็จึงหิวแห้งแห้ง
เอามา
คุณนายเป็นหยังคือบอกกลางหยังไปทั้งจังสัน
บ่อ้วนกลาง
เอาสี่โรดก็ได้
หมุนไม่ก็ได้จ้ามันหมุนได้อยู่
เอาสั้นละเอาสั้นละโลด
เป็นได้ใจอ้วน
แซ่บคือเก่า
นี่
เดี๋ยวก็
ว่าสิบ่กินก็ได้โอ๊ยบ่ได้ติ
มีแต่ผู้คุ้นกัน ได้ผู้ลังคนจอบอาเมื่อซะเนาะนั่น
ห่วยบ่นำไปหับเด้อ
มอไซค์อาอูมีอยู่
มีมอไซค์ขี่อยู่ขี่มาเอาเอง
ฝนตกเด้อฝนตกเด้อ
ไอ้ไอ้ตุ้ยหนักใจเลย <laughs> เดี๋ยวไปซะเนาะ
ฝนตกเด้อ
อ่าควรเดียว
บ่ไปดอก
อาว่าสิเขาอำนาจนะค่ะ ไปเอาใบอันนี้โรงเรียนพี่แอม แต่ว่าเดี๋ยวสิทักไปหาครูอยู่ให้เขาส่งอั่นเข้า LINE มาโหลด สิปริ้นเอาเอง มีแนวปริ้นอยู่
แล้วของหนูคือส่งขอไล่กันนะคือของหนู
ส่งก็ได้เด้อเหรอ ส่งก็ได้เด้อล่ะถ้าพูดถ้าพูดส่งให้
จ้า มันก็ส่งได้อยู่ถ้าคูณคุณค่าผู้หนึ่งบ่มากินนำหมู่เดะบ่เจ้าสวัสดีแล้ว
เอา ผู้ใด
<laughs> ผู้ป้าใหญ่หวา
อาอูยังไม่เป็นผู้
ผู้สวัสดีรอบสอง
โอ้ยช่วงนี้กำลัง
พ่อบ่อยู่พ่อไปเฮ็ดงานอยู่ร้าน
ไม่รู้เรื่องใหญ่
มื้อนี้พ่อไปเฮ็ดงาน จั่งว่าอาได้มาหั้นแหล้ว <laughs> มีผู้ไปเฮ็ดงานแทนค่ะมื้อนี้
ไอ้โอ้แสดงว่าเพิ่นนึงนี่สิบ่ไปเพราะว่าค่าหาหาเอารถแล่นแม่นบ่
ไผ อีบ่
อี
อีมันก็บ่ค่อยไปอยู่แล้ว ก็มีกุบกับ กับ อั่น ลุงเอนี่ล่ะสลับกันซุมื้อนี้ อั่น อยากไปหาพ่อซั้นค่ะ
แซ่บ
แต่ว่าพ่อบ่อยู่
นี่
พ่อไป อั่น เฮ็ดงานอยู่ร้านป้าอุค่ะ จั่งว่าป้าอุได้เข้ามาเลาะมาเล่นนำหมู่
เดี๋ยวเอาผักมาตอนให้
กับ อั่น ซุมป้าป้าว่าให้มาเฮ็ดอิหยังล่ะ บ่ทันได้เห็นนำหมู่ดอก <laughs> แต่ว่าก็ย้านมันอันนี้
เฮ็ดไปโลด
อืม
ถ้าบ่ทันได้เห็นมันเฮ็ดได้อยู่บ่ตุ้ย
หึถ่ายมันแจ้งเตือนบ่ครับ
นั่น
อืม
ของเฮามันบ่ฮู้จักว่าสิแจ้งเตือนมาแนวใดเด้อ
ตัวเลื่อนเบิ่งเบิดแล้วบ่เอฟ
สิสิ้นเดือนแล้วเด้อ
บ่มีแม่นบ่
นี่
มันคืออย่าง
อีกสามหมื่นเด้อ
มันบ่มีเข้ามา
อันอีเมลนั่นไหมอีเมล
อิหยัง
พร้อม
เขาให้เวลาอีก
มาเขาให้อัปเดต
ขอสามเอ็ด
ข้อมูลภาษีอิหยังนี่ล่ะ
ตุลา
แหน่มันก็บ่เห็นมีตุ้ยสิอยู่บ่ล่ะเฮ็ด
ถามมันอยู่หอของหนูไปส่วนหนึ่ง
คันได้มาแล้วก็เฮ็ดเทื่อเดียวโลดแหล้ว
อืม ตัวอยู่บ้านนอกเขาฟังต่อต่อแจกเตือนก่อนเพราะว่า
บ่
มันให้เรา อั่น เช็กเบิ่งซื่อซื่อ เช็กเช็กเบิ่งชื่อคือ
อ๋อ
คือจั่งของเจ๊อ้วนน่ะ ผมเฮ็ดมื้อนั้นนะ
เออ
เตือนครั้งสุดท้ายเด้อ
เช็กเบิ่งแล้วก็มันก็มี
เอากินลูก
เออเป็น
ยืนยัน
กิน
ตัวอย่างค่ะ
บ่บาด
อันนั้นคนละอันครับ อันนั้นเป็น อั่น ยืนยันสองขั้นตอน อันนั้นต่างหาก
หนูได้อิหยังมาลูก KFC โอ๊ยบ่เป็นแนวอื่นแล้วบ่
คือจะถึงแล้วนั่น
อยู่ในแถมออกมาจากตู้เย็นอีก
เอ้า มันขึ้นมาใส่ขึ้นได้ KFC
อ๋อหนูทำเอามา
คือบ่เอาไปเวฟ
บัวหนูกินแค่นี้แหละ
บ่เวียบ่ ไม่ ไม่สิแซ่บบ่
ถ้าไม่งั้นก็ซื้ออั่นหม้ออบลมร้อนนั่นอันละบ่ถึงพันนั่นมาไว้ท่านี่
บัวมีอยู่หนูว่าเอาหนูกินแค่นี้แหละ
มันระบาง
โอ
มันหมอกินยาก
โอ้ย้
มันก็มาสิแซ่บเนาะเอาออกมาจากตู้เย็นมากินโลดบัดนี้
กินโลด
มันเอาออกโดนแล้ว
มันก็บ่แซ่บคือเก่าล่ะลูก
มันก็บอกกรอบแล้วเนาะ
ให้หนูกินแค่นี้
เออเขามักแนวนั้นเขามักแนวเขาสะดวกแนวนั้น เอากินกินกิน
โอ๊ยมึงค่ะ ว่างหันป้าอ้วนลูกนี้จากเพิ่นย้านเพิ่นได้กินอีก
โซ่เกี่ยวเนี่ยโซ่เกี่ยวเนี่ย
มันถอดใหม่โพด
บ่สิใหม่น่ะ
มันออกดำอยู่ในนั้นเข้ากล้องพูด
โซ่เกี่ยว เอามาสิใหม่มักซ้ำเนี่ยมันกึ่งกรอบน้องเม่ใหม่ยังไงยังเนี่ย
เอ้า เราเราเพื่อนไม่ค่าไม่ค่านั่งอยู่หันหืม
ไม่ทำอะไรค่ะกินอย่างเดียว
เอาตะกี้มันมันอยู่ได้อยู่เด้บัดอยู่ซื่อๆมันก็บ่ได้เลย
อ้าไปเอื่อยนะให้บ่เป็น
ลองเข้าอัปเดตมาเบิ่ง
มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะค่ะล่มล่มหนาวหนาวคือเก่าล่มแห้งค่ะฝน
เบอร์
มึงดังแล้วมือไปเรื่อยเลยยายรุ่น
อากาศ ค่ะ
นั่นมันได้เสียงเคสตำบักหุ่งสู่ป้าป้ากินจังซี่นะสู่ไอ้ตุ้ยก็สู่ป้าป้ากินน่ะเคสเป็นผู้ตำนั่นน่ะ
ห้ามเขาป่ารุ่นเบ้อตำบักหุ่งบ่เป็น
เอ้า
เอา
เอา
อ๋อ
ก็ยังว่า
ไปหาเฮ็ดอะ
ก็ให้
ฮัด
เนาะ
ถ่ายคลิปเนาะ
ฮัดฮัดฮัดก็
โอ้ยแม่นอยู่รู้จะเพิ่นแค่ตำบักหุ่งเนาะ
เออ
ส้มตำครั้งแรกเอามาสู่ปลาปลากินสิเป็นแนวใดบางสิวะ
เออบ่เคยตำบักหุ่งเที่ยเด้
คนสิมาเบิ่งหลายหมื่นอยู่บ่
เอ
คนสิเบิ่งเป็นแสนพู้นเดะ
อ้าว
อ
คนกว่าป้าสิได้หักออกอยู่
มืออายุเลยเด้อจังต่ำ
ตำบักหุ่งปิ้งไก่เฮ็ดอิหยัง
เอามา
สู่ป้ากินตัวเนาะส่วนกัน
เฮ็ดบ่สมมาเข้มหนูว่า
โอ
เข้มปะ เข้มปานใดก็ทำท่าแซ่บคือเก่าเลย
้ อันกับปลาเผา
บ่สมมาเข้ม
มันได้มาอันเดียวเนาะค่ะบ่มีผู้ใดกล้ากินเลยอั่นกินเกรงใจ
เดี๋ยวเบิ่งหน้ากันแล้วติ
อันมันมีมาตืมแล้วกินได้บัด
กินกินเลย
โหระพานะ
หนูไปคันบ่ขาดเรียนสองมื้อก็สามมื้อ
เขาให้เปิดให้ไปแม่นบ่บ่ได้เรียนออนไลน์แม่นบ่
มันก็ว่าไปโรงเรียนตามปกติจ้ะ
เขาเปิดประเทศอะไรแล้วล่ะ
อืมโอเคค่ะ กินต่อให้มันเบิดก่อนค่ะ มันสิเบิดบ่นี่อาหารอยู่เทิงโต๊ะ
เนี่ยอย่ารุ่นมากมากมากเลยผักสลัด
มากินนำกันเด้อค่ะ FC พู้นเมืองหนองเขตแหนนั่นขาไก่
เฮียนขาไก่ก็
ยังบ่เห็นโทรศัพท์
เฮียนขาไก่ก็เฮียน
อ่า
ของไผนี่ของเอฟตัวเดียว
อิหยังเกาะลืมเหรอ
เขียนซื้อไว้อยู่เด้อ
เอาไป
ยังไงเอ็มคลิปนี้ป้าอูก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
เจ้
ให้น้องตุ้ยกินข้าวกันสงสัยเพิ่นสิอายกล่องอยู่บ่จักตั้งกล่องทิ้งไว้
บ่ไหวครับผม
บ่อายเด้อผม
ตัวทำยังไงผม
ยังกินข้าวใหญ่เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ